โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ที่ผม ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วโอเคก็ เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาเล่น ไม่ใช่พูดไปแล้วเราก็จะมาสร้างสวนสนุก นะก็เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาสร้างทางเข้าก่อนเลยอย่างแรกสวนสนุกก็ต้องมีทางเข้านะโอเคเดี๋ยวเราจะ สร้างเป็น บัซไลท์เยียร์ นะครับ เขียนชื่อไว้ด้านใต้ตรงนี้ บัซไลท์เยียร์ก็เดี๋ยวผมจะสร้างเท้ามันก่อน อย่าด่าผมนะผม สร้างไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่า เพิ่งหัดเล่น โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะสร้าง ส้นทีนข้างแรกของเจ้าบัซไลท์เยียร์ก่อน โอเค อันนี้เป็นตัวใน Toy Story Toy Story นะครับ แล้วก็ตึ๊บๆ 1 2ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ต่อมา เราก็ลงมา โอเค ได้เป็นข้างหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ต่อมาอีกข้างหนึ่ง ฮะ แล้วก็เราก็ ต่อแบบ นี้ โอเค ได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ ต่อลง ปึ๊บ ชืบแบบนี้ โอเคได้อยู่ อันนี้มันเหมือนเป็นของเล่นของเจ้าเด็กแต่ว่าไม่เคยดูเต็มที แล้วก็ลงมา3ชั้น 3ฮะ ก็ลงมาอีก 1 2 3เสร็จแล้วไงต่อเอ่ย เอ้ยหรือมัน2วะ2ดิ คุยกับตัวเองก็เป็นนะครับ เราก็ต่อ เจ้าเท้ามันก่อน ก็คือจะเป็น ตรงนี้2บล็อก ฮะ แล้วก็ตรงนี้1 2 3 1 2 3ฮะ แล้วก็ไงต่อ มันต้องเต็มเท้าดีวะ โอเคฮะ แล้วก็ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เลยด้วย โอเค แล้วก็ต่อเปาะอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็ สร้างหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ยังไงต่อ เดี๋ยวเอาใหม่ มันอยู่ประมาณข้างใน นะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ปิดเลย อ่ะฮะ อ้าว แล้วทำไมมันเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย เริ่มงงละ คืออะไรวะ <laughs> งงแล้ว งงแล้ว เริ่มงง เริ่มปวดหัวละ ลบออกก่อน โอเค เดี๋ยวผมสร้างทางมันให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมเร่งความเร็วเลยแล้วกัน โอเคนะ ตอนนี้บัซไลท์เยียร์ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าผมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมตีนมันไม่เท่ากัน ว่าทำไมขามันไม่เท่ากัน เราแก้ปัญหาโดย ทำแบบนี้แล้วกัน อย่างนี้ได้ไหม เออ ได้อยู่หรอก มันก็เป็นของเล่นอะ มันก็ต้องมีความบิดเบี้ยวแบบหักงอหักงอได้ อ่าฮะ แล้วเราก็ ทำต่อขึ้นมา ใช้บล็อกดำ เอ้ย ใช้บล็อกเขียวก่อน บล็อกดำมานี่ บล็อกเขียวก็ มานี่ อ่าฮะ ขยับ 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 เอาบล็อกม่วงมาทำเป็นตามันด้วย แล้วเราก็ ชุบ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  ชุบชุบ อ่าฮะ แล้วก็ อย่างนี้ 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 อ่าฮะ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ สร้างเป็น ขาวๆ บล็อกขาวๆปึ๊บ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  ตอนนี้เราก็ได้โครงตัวมันมาแล้ว โอเคแล้วเรา ก็เอาบล็อกม่วงเราต้องใช้บล็อกม่วงอันนี้ทิ้งไปก่อน บล็อกม่วงบล็อกม่วง บล็อกม่วงอ่าฮะ แล้วก็เอามาทำตรง นั้นสีขาวตรงนี้ อ่าฮะแล้วก็สีขาว เฮ้ยเดี๋ยว สองข้างเลย โอเคเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย โคตรเก่งครับ1 2 1 2แล้วตรงนี้ก็ยาวมาเลย อันนี้เราจะทำเป็น อันนี้อย่าไปเห็นคุณค่ามันนะตรงนั้น <laughs> แล้วก็เราก็ทำเป็น ม่วงๆตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ 1 2 3อ่าฮะ แล้วก็ 1 1 1แล้วก็ตึง ตึง โบ๊ะ ตึงตึง โบ๊ะ อ่าฮะ แล้วเราก็ต่อเป็นสีขาวมา เฮ้ยโคตรเจ๋งโคตรตึงโคตรเพี้ยเลยครับ เฮ้ยชมตัวเอง โอเค แล้วเราก็ ทำยังไงต่อวะ <laughs> เพิ่งจะชมตัวเองไปเมื่อกี้ลืมแล้ว อ่าฮะแล้วก็ตรงนี้ปั๊บให้ โป๊ะให้ เฮ้ยอะไรอ่ะข้างหลังเป็นแบบนี้ไม่ได้นะโอ้เด็กมานี่โอ้รำคาญตายเลย อือฮึอือฮึ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเด็กคนไหนจะมาวะผมถามจริง อ่ะเหมือนจะสร้างผิดด้วย ใช่ไหม <laughs> ชัดเจน เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งบูลลี่ดิ เออ ผมรู้ท่านผู้ชมยิ้มอยู่ โอเค อ่าฮะแล้วเราก็ ต่อชุบชับ บับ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 ผิดอันครับ <laughs> ติดอัน แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5เป็นไงโอ้โห บัซไลท์เยียร์โคตรตึงอะครับน้องๆใครเป็นน้อง <laughs> โอเคบัซไลท์เยียร์เราก็ได้ประมาณนี้แล้วก็เป็นโครงหน้ามันนะ มันต้อง ยื่นออกมา อย่างนี้ พอได้ไหม เฮ้ยได้อยู่นะ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค อ่าฮะได้ละ แล้วเราก็เอาบล็อกนี้เก็บเข้าไปแล้วเราก็เอาอันนี้ ชึบชึบ ไม่ใช่แบบนี้นะ อ้าวโคตรกระจอกอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยเรามีวิธีแก้ครับเราฉลาด แบบโคตรฉลาด เฮ้ยก็ฉลาด นี่ไงมาแล้ว <laughs> โคตรน่ากลัวแต่มันมีความแบบกระพริบตาอยู่นะเฮ้ยเป็นไง เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย โคตรน่ากลัว เด็กมานี่เรา <gasps> Oh my god พ่อมันน่ากลัวมาก <laughs> เล่นเองทำเองครับ โอ้แต่มัน ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกมันแบบว่า น่ากลัวมากอะ เด็กมานี่ร้องแบบ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วมันต้องทำแบบนี้มั้ย โอ้ไม่ได้ อุ้ย <laughs> อะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ มันดูน่ากลัวมากเลยท่านผู้ชม ไม่เป็นไรทำเป็นเหมือนแบบกระพริบตาสัก เห็นปุ๊บ ตัวบ้าเลยครับ น่าดูดิ ไม่โคตรน่ากลัว <laughs> มัน เป็นงี้ก็ได้ ง่ายๆสบายๆ หรือว่าเขาทำแบบนี้ แล้วก็ แล้วตรงนี้ก็เป็นสี แล้วเขาก็เอา เป็นเหมือนผืนอะไรสักอย่าง ถูกไหมท่านผู้ชม เอ้ยน่าจะใช่นะ น่าจะใช่น่าจะใช่ น่าจะประมาณนี้ แต่ตามันดูต่ำไปนะ เอามาไว้ <laughs> อันนี้เลย ผมรู้สึก เหมือนอุลตร้าแมนอะ part หน้าอยากให้ผมสร้างอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเราก็ ทำ เรา ต้องชมผลงานตัวเองนะถึงมันจะดูเละก็ตามแต่ มันก็พอได้อยู่นะ มันก็น่ากลัวแหละ แต่ว่า ทนดูไปผมสร้างไม่เก่ง แล้วเราก็เอากระจกมา กระจก แก๊ส ก๊าซ glass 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 อะไรสักอย่าง อ่านไม่ออกนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ อย่าบูลลี่ผมนะ ห้ามบูลลี่ บูลลี่ ขี้กระจาย แล้วก็ล้อมรอบเลย นะครับ ที่ผมอยากเล่นเพราะว่า ผมไปดูมาแล้วเห็นว่ามันว่าสวยดีอะไรแบบนี้ ก็เลยอยากมาลองสร้างให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะแต่ว่าพอมาสร้างจริงๆแล้วมันโคตรน่าเกลียด เฮ้ยแต่มันก็เท่มันก็หล่อเท่เหล่ท่ออยู่นะ โอเค ข้างหลังนี่หัวเกรียนหน้าตบเลยนะ <laughs> โอเค อ่าฮะ เฮ้ยท่านผู้ชมบัตรละเอียเราไม่มีแขน เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยท่านผู้ชม ว่าไปว่า โคตรเท่เลย โอเค แล้วเราก็เอานี้เก็บไปโหลดนะผมไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเอาขนแกะสีดำมา ขนแกะสีดำ สีดำดู สีดำ โอเค แล้วเราก็ ทำตรงนี้ แต่ดูเอ้ยมันก็เหล่ท่ออยู่นะท่านผู้ชมว่าไป สวยสวย ใครคิดว่าสวยก็คอมเมนต์มาหน่อย นะครับ แต่มันดูน่ากลัวมาก แต่ไม่เป็นไร เพื่อฝีมือ และฝีไม้ของเรา โอเค อ่าฮะ แล้วก็ ต่อตรงนี้มา เฮ้ย ได้แขนแล้ว ได้โครงมาแล้วครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวไทย วัยรุ่นเมกาทุกๆท่าน <laughs> ได้แล้ว เฮ้ย ก็ตื่นเต้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไป ว่าไป มันอาจจะมีคนที่ สร้างสวยกว่าผมนะแต่ว่าผม ได้แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วได้ประมาณนี้ไม่ใช่ได้แค่นี้ได้ประมาณนี้ผมก็ ภูมิใจละไอแล้ว แต่ถ้าได้ดีกว่านี้มันก็จะดีนี่ได้แขนข้างนึงแล้วฮะเหมือนกอดอยู่อะไรสักอย่าง ลักพาตัวเด็ก <laughs> ไม่ใช่ละ บัตรไลเยียผมไม่ใช่แบบนั้น มืดเร็วจังวะ เกมอะไรวะ Minecraft ไง สร้างเหมือนกันเลยนะ ข้างนู้นข้างนั้น ข้างนี้ เอ๊ะทำไมข้างนี้มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร นะ โอเคแล้วเราก็ทำไงต่อ เขาต่อแบบ สี เขียวตรงนี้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 อ่ะฮะ เราก็ ฟึบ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 แล้วก็ตรงนี้ไม่มี แล้วก็ไงต่อ แล้วเราก็ต่อตรงนี้ แล้วก็ เหมือนว่าจะมีสีขาว อ่าฮะ สีม่วง เฮ้ยท่านผู้ชม โคตรเท่โคตรจ้าบเลย เฮ้ยท่านผู้ชมได้แล้วแต่หน้ามันไม่เหมือนของเขาเลยอะ ไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาทุกอย่าง นะ โอเคนะครับเราก็ได้บัซไลท์เยียร์มาแล้วแต่มันจะดูน่ากลัวไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่าผมรู้สึก มันน่ากลัวจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนผม เปลี่ยน ผมเอาแบบนี้ดีกว่า อย่างนี้ค่อย ดูเหล่ท่อมากกว่าเยอะเลยอันนั้นแม่ง อะไรไม่รู้น่ากลัว เด็กไม่ยอมหรอก บ้าไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านตัวอะไรดีอะโบ <laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็ได้บัซไลท์เยียร์ของเราเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าวู้ฮู้